พูดถึงมะเร็งนะคะ คนในครอบครัวคนแรกที่เสียชีวิตไปเลยเนี่ยจะเป็นคุณตาค่ะ คือท่านเป็นมะเร็งปอด เรารู้สึกว่าท่านแบบเหมือนทรมาน รักษาทำเคมีบำบัดก็จะปวดเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวอื่นที่สามารถทำให้ลดผลข้างเคียงตรงนี้ได้อะค่ะ ก็คงจะดี
คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ผมถูกถามบ่อยนะครับ เรามักจะพบว่าโรคมะเร็งปัจจุบันเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งนะครับ สูงกว่าทุกๆโรค คนที่เป็นมะเร็งเป็นคนที่น่าเห็นใจ
เอาจริงก็ได้ยินมาตลอดนะคะ เรื่องการที่คนไข้ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยอาจจะต้องทนทรมานกับการรักษา การรักษาหลักก็ยังเป็นการให้ยาเคมีบำบัดแล้วก็ฉายแสงอยู่ วิธีการที่ดีที่สุดในการป้องกันเลยจริงๆแล้วคือการตรวจให้เจอว่าเป็นมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ทำให้เรามีการจัดทำสิ่งที่เรียกว่าธนาคารชีวภาพเพื่อโรคมะเร็ง
ธนาคารชีวภาพก็คือต้องมีการเก็บชิ้นเนื้อสิ่งคัดหลั่งต่างๆจากคนไข้มารวมๆกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็มาทำการศึกษาวิจัยร่วมกัน ถ้าเรารู้จักความผิดปกติของโรคมะเร็งในคนไทยมากขึ้น เราก็อาจจะศึกษาถึงการพยากรณ์โรคในโรคมะเร็งนั้นๆได้สาเหตุของโรคเป็นจากสาเหตุใดนะครับ มหิดลเราก็มีการศึกษาเรื่องต่างๆเหล่านี้มานานพอสมควรแล้วนะครับ มีการศึกษาในสัตว์ทดลองการศึกษาในคน
การที่ตรวจเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะรักษาให้หายขาด ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องทรมานจากการรักษามากจนเกินไป
เราภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่าทุกคณะช่วยกันสนับสนุนค้นคว้าวิจัยประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆด้วย เพื่อที่หวังว่าเราจะพัฒนาการวินิจฉัยรักษาโรคมะเร็งให้ได้ผลดีที่สุด
การป้องกันแล้วก็ตรวจพบในระยะเริ่มต้นช่วยลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลของทั้งประเทศ ค่ารักษาโรคมะเร็งเนี่ยมันแพงมาก มันก็จะส่งผลต่อทั้งเศรษฐกิจในองค์รวมของทั้งประเทศด้วย